สัมพุทโธ ภะคะวา พระ ผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเม หิสกาเร อิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันตา อัญชลี สาวากา โตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเม หิสกาเร อิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันตา อภิวาท อัญชลี โสปฏิปันโนภะคะวะโต วากาสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเม หิสกาเร อิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันดา อภิวาท